ขอเจริญพรศรัทธาญาติโยมทั้งหลาย เราได้มีความตั้งใจ ใฝ่ปัญหาถึงความสุขความเจริญให้เกิดขึ้นมีขึ้นแก่ตน ได้ฝึกฝนอบรมที่ตน คนเรานี้ได้เกิดมาเนี่ยจะเป็นมนุษย์ก็เป็นผู้โชคดีอยู่แล้ว มีแข้งขาหูตาร่างกายสมบูรณ์แบบทั้งหญิงทั้งชาย ก็มาด้วยบุญด้วยกุศลคุณงามความดีของตนที่ได้ทำไว้ในชาติอดีต ที่ส่งผลให้ได้รับประโยชน์ จึงได้เป็นผู้ที่บริสุทธิ์ เป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์ได้ วันนี้เรา มาพิจารณาดูเรื่องว่าการที่เราทำอะไร ทุกอย่างมันดีหรือไม่ดี ทางพระพุทธศาสนานี่เป็นสอนให้ มีความเพียรพยายาม ความเพียรพยายามที่ต้องการพ้นทุกข์ กันว่าดังเราถวาย อาหารการฉันสิ่งของต่างๆ ก็ต้องการพ้นทุกข์ เรียกว่าการ ทำความดี นี่การเราสำรวมระวัง ระวังทาง สังวรประทาน สังวรแปลว่าสำรวมระวังตั้งสติพิจารณา เรื่องการทำของตนเอง ว่าหากเราเคยทำอะไรไว้ที่ไม่ดีไม่งาม ตั้งแต่อดีตนั้นได้รับผลเกิดขึ้นมา ไม่ดีไม่งามเราก็พยายามที่จะศึกษา รู้จักว่าการทำนั้นไม่ดี นี่การที่ทำไม่ดีระมัดระวังไว้เราไม่ต้องทำสิ่งที่ไม่ดีไม่งาม หรือว่าสำรวมระวังรักษา กายของตนไม่ให้ทำความชั่ว รักษาวาจาไม่ให้พูดชั่วพูดหยาบทำที่ไม่ดีไม่งามผิดศีลธรรม รักษาใจของเราไม่ให้คิดบาป ใจของเรานั้น ให้ตั้งอยู่ในคุณงามความดี เพื่อสำรวมระวังเป็นผู้มีสติสัมปชัญญะ ควบคุมดูแล กายวาจาใจของตนเองเอาไว้ได้เรียกว่าสังวร การสำรวมระวังไม่ให้บาปเกิดขึ้นทางกายวาจาใจของตน อันนี้ เพียรละบาปที่เกิดขึ้นแล้วคนเรานี้เกิดขึ้นมา ตั้งแต่เล็กแต่น้อยยังไม่รู้บุญรู้บาปเท่าไหร่ อาจจะไปทำบาปความชั่วบางสิ่งบางอย่าง เอาไว้ให้ไปพูดจาปราศัยไม่ดีไม่งามถกเถียงทะเลาะกัน หรือบาดหมางกันนั้นต่างๆ ทางด้านวาจาพูดจาปราศัยผิดจากศีลธรรม เอาไว้ตั้งแต่เล็กแต่น้อยตั้งแต่ก่อนที่ยังไม่เคยเข้าวัด ก็ยังไม่ได้เข้าใจ ทางด้านจิตใจก็เลยคิด โลภโลภะกันเหมือนอยากเป็นโจรเป็นขโมย ถ้าเกิดมีโทสะความโกรธความเกลียดซึ่งกันและกันมันมี อยู่ในใจมันความหลงมันไม่รู้จริง ทางหลงไปทางมันจิตมัน เสียหายอย่างนั้น คือ เรียกว่าเพียร ปหานประทานเพียรละบาปที่เกิดขึ้นแล้ว คนเราถ้าทำไม่ดีไม่งามอะไรต่างๆพูดจาภาษา คิดอะไรไม่ดีไม่งามที่ผิดจากหลักศีลธรรมแล้ว แล้วก็เพียรละเพียรปล่อยเพียรวางทิ้งไป นี่ ภาวนาประทาน การภาวนาการพิจารณาดูว่า เรา ละบาปความชั่วได้เราระมัดระวังเราได้ เราก็ได้เพียรตนเองให้เป็นผู้มี ทานศีลภาวนา พยายามเพียรเจริญเมตตาภาวนา ฝึกฝนอบรมตนเองเอาไว้ให้กายของเรานี้ ให้มีศีลธรรมมีคุณงามความดีมีทานมีศีล มีธรรมตั้งอยู่นี่ เป็นกุศลที่จะเกิดขึ้นในการภาวนา การฝึกฝนอบรมตนเอง ให้เจริญเมตตาภาวนาให้ฝึกฝนอบรมตนเองให้จิตใจมีความสงบ จิตใจมีความสงบแล้วจะคิดจะอ่านจะพิจารณาอะไร ทางดีทางไม่ดีก็จะรู้อะไรทางไม่ดีที่เป็นบาปเป็นกรรมไม่ดีไม่งาม เราก็จะได้ละปล่อยวางทิ้งไป พอปล่อยวางทิ้งไปหมดแล้วมันก็เป็นบุญเป็นกุศล มันทุกคนได้มาแล้วเราทำบุญทำทานเนี่ย เรารักษาศีลเนี่ยเราภาวนาเนี่ย ก็เป็นบุญเป็นกุศลสร้างคุณงามความดีเกิดขึ้นมาในตน ตนเองก็ได้คุณงามความดีเรียกว่าภาวนาประทาน คำว่าภาวนานั้นให้ใจใจสงบอยู่ในอารมณ์หนึ่งอารมณ์เดียวนั้น ให้มันสามารถที่จะไตร่ตรองใคร่ครวญพินิจพิจารณา สิ่งใดสิ่งหนึ่งที่ยังไม่เข้าใจนั้นให้เข้าใจได้ เรียกว่าเรื่องบาปมันเป็นยังไงบาปมาเกิดขึ้นทางกายเป็นอย่างไร บาปเกิดขึ้นทางวาจาเป็นอย่างไรบาปเกิดขึ้นทางจิตใจเป็นอย่างไร เราก็มารู้ในสิ่งนั้นได้ รู้สิ่งนั้นได้เลยครับ เราไม่ได้ทำบาปความชั่ว ด้วยกายด้วยวาจาและด้วยใจของตนเองเป็นกุศล เป็นคุณงามความดีเป็นที่พึ่งของตน เรียกว่ายังกุศลได้เกิดขึ้นทางกายวาจาใจของตนได้ อันนี้การรักษาคุณงามความดีที่ตนเองเคยได้กระทำเอาไว้ เราได้เว้นจากบาปความชั่วเราได้ทำความดีอย่างนี้ เคยทำบุญทำทานการกุศลเคยรักษาศีลเคยเจริญภาวนาฝึกฝนอบรมตนเองเอาไว้ แล้วพยายามที่จะให้มันเจริญรุ่งเรืองและเต็มเปี่ยม คือว่าให้มันมั่นคงไม่ให้มันเสื่อมเสียไปทางไหน เราก็เคยทำบุญก็เคยทำไปเรื่อยๆตามได้ตามมี เคยรักษาศีลก็พยายามรักษาศีลตามกำลังของตน การภาวนาก็ฝึกฝนอบรมตนนั่งเจริญเมตตาภาวนา พิจารณาทำปฏิบัติฝึกหัดอบรมจิตใจของตน มันทำไปเรื่อยๆเรื่อยๆอยู่ก็รักษา เรารักษาถึงคุณงามความดีที่ตนเองได้กระทำได้พูดได้คิดเอาไว้อย่างนั้น ให้เจริญรุ่งเรืองและเต็มเปี่ยมเรียกว่าเพิ่มพูนบุญบารมีของตนเองให้เจริญรุ่งเรืองขึ้นไป แต่ชาติที่แล้วมาเราทำอะไรไว้แค่ไหน วันนี้เรามาเกิดในชาตินี้เราก็ทำคุณงามความดีเพิ่มเติมทางด้านร่างกายก็เพิ่มเติมขึ้น ทางด้านวาจาก็พูดจาปราศัยมีศีลธรรมดีกว่าเดิม ทางด้านจิตใจก็คิดอยู่ในคุณงามความดี ละความโลภความโกรธความหลงเบาบางลงไปเรื่อยเรียกว่าเจริญ ให้เต็มเปี่ยมก็ทำให้ตนเองนี่เจริญก้าวหน้าในคุณงามความดี มีที่พึ่งเกิดขึ้นแก่ตนเองอย่างนี้ เรียกรักษาคนรักษาคุณงามความดีของตนเองเอาไว้ได้ให้มั่นคงเรียกว่าคนนั้น ที่เป็นชีวิตที่มีคุณค่าที่สุดเจริญรุ่งเรืองที่สุดในชีวิตเป็นฉันเรียกว่าความเพียรสี่อย่าง ความเพียรสี่อย่างนี้ตั้งอยู่ในบุคคลผู้ใดแล้ว บุคคลนั้นก็เจริญรุ่งเรืองขึ้นไปด้วยคุณงามความดี กิริยามารยาทก็ดี จิตปัญญาก็ดี ก็เฉลียวฉลาดกว่าเดิม รู้จักคุณงามความดีรู้จักบุญจากบาปเข้าใจแจ่มแจ้งชัดที่แต่ฝึกหัดตนเองตั้งอยู่ในคุณงามความดีตลอดทั้งนั้น ถ้าเป็นบุญเป็นกุศลของศรัทธาญาติโยมได้ตั้งใจทำคุณงามความดีเอาไว้ จนคนขาดตกบกพร่องบ้างก็นั่นเป็นเรื่องของ การงานต่างๆบางทีบางคนทุกวันทุกวันทำดี บางคนก็ทำดีบ้างไม่ทำดีบ้างปนกันอยู่ ถ้ารู้เรื่องอย่างนี้แล้วก็มุ่งจะทำคุณงามความดี รักษาตนเองตั้งอยู่ในคุณงามความดี ทำให้ชีวิตนี้มีความเจริญมีความรุ่งเรืองขึ้นไปเรื่อยๆเหมือนคนเรียนหนังสือ ตั้งแต่อนุบาลประถมมัธยม เรื่องวิทยาลัยมหาวิทยาลัยจนได้จบด็อกเตอร์อย่างนี้ความเจริญรุ่งเรืองด้านปัญญา ทางโลกก็ดีทางธรรมะก็รู้จักศีลสมาธิปัญญา รู้จักทางถูกทางผิดที่เจริญรุ่งเรืองขึ้นไป เมื่อเจริญรุ่งเรืองขึ้นไปทำให้เป็นยังไงทำเป็นอาการยังไง คือทำให้ใจสบายทำให้ใจมีความสุขว่าตนเองนี่มีคุณงามความดีมีที่พึ่ง ก็เหมือนคนพึ่งสตางค์มีสตางค์อยู่ในกระเป๋าไปทางไหนก็ใส่สตางค์สะดวกสบายคล้ายๆอย่างนั้น แต่เป็นคุณงามความดีทั้งกายวาจาใจ ของตนเองอบอุ่นใจคิดขึ้นมาเมื่อไหร่ โอ้เราได้ทำคุณงามความดีไว้ใจก็มีความสุขความสุขเกิดขึ้น ก็อย่างนั้นแหละเราจะการสร้างเพิ่มพูนบุญบารมีของตนเอง เหตุฉะนั้นศรัทธามีความตั้งใจอยู่นั้นก็ขออำนวยพรให้ทุกท่าน เมื่อได้ยินได้ฟังแล้วควรตั้งใจตั้งอยู่ในความเพียรทั้งสี่อย่างนี้ ทำให้ชีวิตของเราเจริญรุ่งเรืองขึ้นไป ในอนาคตไปเรื่อยๆจนถึงเข้าสู่นิพพานเป็นแดน เกิดของ เมืองพ้นทุกข์ เกิดจากชาติชราพยาธิมรณะทั้งหลายหรือ พ้นจากความทุกข์ไปได้เข้าสู่เมืองพระนิพพานตามความสมปรารถนาของเราตั้งเอาไว้ในจิตใจของเราต้องการพ้นทุกข์ ในนี้เมื่อเราได้ทำคนดีมีความพ้นทุกข์ชื่นใจสบายใจแล้ว เวลารับพรจากพระเจ้าพระสงฆ์ให้ตั้งใจแผ่เมตตาความสุขที่ตนเองได้ที่ทำคุณงามความดีนี่แหละแผ่เมตตา หาพ่อแม่ปู่ย่าตายายญาติมิตรสหายเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย ก็ดีเราก็แผ่เมตตาให้เขาได้รับทราบและอนุโมทนาผลบุญกับพวกเรา เราแผ่เมตตามันไม่หายไปไหนหมดบุญมันอยู่ที่ใจ ให้คุณงามความดีของคนเท่าไหร่ใจก็ยิ่งมีความสุขมากขึ้นไม่หายไปไหน ก็ขอให้คุณตั้งใจเป็นผู้มีเมตตา แก่สัตว์โลกทั้งหลายจึงได้กล่าวมานั้นด้วย